วันนี้มาทำอะไรคะ
มาทำวีเนียร์ค่ะทำคอมโพสิตวีเนียร์ค่ะคุณหมอ
เป็นไงบ้างซี่ไหน
พอใจมากเป็นซี่หน้าสองซี่ตรงนี้ค่ะเข้ากันตรงนี้
ตอนแรกมันเป็นยังไงเล่าให้เพื่อนฟัง
มันแบบสีมันไม่เท่ากันนะคะคุณหมอแล้วแบบมันทำให้ดูเหมือนฟันมันไม่เรียงกันอะไรมันมันโดดจากกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนฟันเรามันไม่เต็มประมาณนั้นปะแล้วมันก็แบบเวลายิ้มก็เลยไม่ค่อยมั่นใจเนาะตอนนี้ทำเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ รู้สึกยิ้มมั่นใจขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
อันนี้คือดูในกล้องแล้วเหมือนทำทุกซี่เลย แต่จริงๆทำแค่สองซี่ เดี๋ยวจะขอแปะรูปหน่อยนะ ว่าแบบโอเคทำเป็นซี่ไหนบ้าง
ได้ค่ะ
ซี่นี้มีความพิเศษตรงที่เป็นฟันปลาย มันค่อนข้างสีขาว ก็เลยต้องนัดมาทำอีกทีนึง
ค่ะ
เพราะว่าต้องซื้อตัวปิดสีมาให้เพื่อให้แบบสีมันเนียนที่สุด แต่ก็เนียนอยู่นะ ใช้ได้เลยอะเวลาแบบอยู่ในกล้องอะเลิศมาก
ใช่ค่ะ
สุดยอดขอบคุณมาก แล้วเราทำไมถึงมั่นใจอยากมาทำที่นี่
คือหนูอะเห็นรีวิวเยอะมากๆแล้วหนูรู้สึกว่ามั่นใจว่าคุณหมอน่าจะแบบว่าแก้ปัญหาให้เราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ตรงปกไหม <laughs> อยากรีวิว
ตรงปกมากค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณมากก็คือพยายามแบบแก้ปัญหาให้คนไข้เนาะ เพราะว่าเอาจริงๆมันก็ยากจริงเรื่องสีฟันหรืออะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะมีเรื่องความใสเรื่องแบบหลายอย่างมากๆ หมอก็ happy มากที่คนไข้แบบพอใจทำให้เต็มที่สุดความสามารถจริงๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะบ๊ายบายให้นะ